สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มีคนขอเข้ามากันแล้วนะฮะในส่วนของ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับที่ผมเนี่ยทำอ่าภารกิจของตัวผมเองนะฮะก็คือการดองเพื่อเอา comeback กับ Seven Day Festival นะฮะผมก็ไม่ได้เข้าเกมประมาณ สามสิบ วันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำแบบนี้ได้เรื่อยๆไหมก็คือเข้ามาเล่นกิจกรรม เจ็ด วัน แล้วก็ไม่ออน สามสิบ วัน เพื่อมาเอาภารกิจ Seven Day Festival สำหรับผู้เล่นกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งผมจะทำได้ไหมหรือมันทำได้ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี มาไขข้อสงสัยกันนะฮะก็จากที่เห็นนะตอนนี้ก็คือไม่มีภารกิจ Seven Day Festival เด้งขึ้นมานะฮะไม่มีนะครับก็สำหรับภารกิจผู้เล่นกลับมาน่าจะได้แค่ครั้งเดียวไหมเพราะว่านี่ฮะไอภารกิจอันเนี้ยเราทำได้ใหม่เนี่ยสามสิบวันแต่ไม่มีภารกิจ Seven Day Festival เจ็ด วันเพราะฉะนั้นนะครับภารกิจ Seven Day Festival ไม่เข้าเกม สามสิบ วันเนี่ยทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะอันนี้สำหรับในมุมที่ผมเห็นนะน่าจะได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าไขข้อสงสัยตัวผมเองและก็น่าจะไขข้อสงสัยสำหรับทางบ้านด้วยนะครับว่าเออมันมันได้เรื่อยๆไหมนะครับสรุปก็คือไม่ได้เรื่อยๆนะครับแต่ไอภารกิจตรงเนี้ยยังได้เรื่อยๆนะก็คือการที่เนี่ยอ่าเราเล่นเนี่ยนะครับเนี่ยดองอะไรพวกเนี้ยได้เรื่อยๆนะครับแต่ไอภารกิจ Seven Day Festival ไม่ได้เรื่อยๆนะครับอ่ะมาไหนๆเราก็เข้ามา ไอ ดี นี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดหาตัวบราวช้างกันหน่อยละกันนะฮะอ่า ไอ ดี นี้ก็มีเกียร์อยู่ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวละครค่อนข้างน้อยนะเฮ้ยได้กบฟ้าด้วยอ่าเดี๋ยวไปเปิดหาบาวช้างกันเผื่อได้ <laughs> เออก็ถือว่า ได้ครั้งหนึ่งต่อหนึ่ง ไอ ดี อ่ะผมสรุปไปงั้นแล้วกันนะว่าได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะอ่ะเปิดหน่อยนะครับไหนๆก็เข้ามานะฮะก็จะมีในส่วนของ quest นี่นะอ่ะตัวบราวน์นะฮะแล้วก็มีภารกิจเนาะอ่าให้เราทำอ่ะเดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนละกันนะครับเคลียร์ stage นี่เลยสามสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบรับสามร้อย ruby กันก่อนนะ ไอ ดี นี้นี่เลยเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยครับผมโอเคเรียบร้อยนะ <coughs> อ่ะต่อเลยนะครับแล้วก็เคลียร์ด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะอ่าเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบปึ๊บอ่ะเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบมาปึ๊บอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ด่านสามสิบเดี๋ยวเราเปิดกาชานะครับลุ้นตัวละครบราวช้างกันนะอ่าพอดีมีบี้อยู่พอดีเลย <laughs> เออเผื่อได้นะเพราะว่าหลายๆ ไอ ดี ก็เปิดไม่ไม่ค่อยออกเลยนะสำหรับบราวช้างออกยากนะเออถือว่าออกยากงงเหมือนกันคือ ไอ ดี หลายคนเนี่ยได้กันห้าตัวสิบตัวแต่ ไอ ดี ที่ผมเล่นเนี่ยออกไม่ออกเลยออกยากมากนะฮะอืมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรออกยากจริงๆนะฮะอ่ะมารับบี้มาและไปเปิดหากันนี่ฮะรับมาปึ๊บอ่ะโหมดรถไฟเดี๋ยวส่วนโหมดรถไฟเนี่ยเอาไว้ก่อนนะในส่วนในส่วนโหมดรถไฟเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับในส่วนที่มันได้เลเวลเนาะก็มีคนเอ้ยงงว่าสรุปแล้วมันมันจะได้หรือไม่ได้คือตอนเนี้ยผมอ่านจากตัวเกมเนี่ยมันมันยังไม่มีอะไรชัดเจนมันจะเด้งเข้ากล่องของขวัญเราหรือมันจะเด้งเข้าเกมเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเบื้องต้นก็คือเราก็ต้องรอนี่แหละนะครับว่าเออมันจะเด้งแบบไหนมันจะมาอะไรยังไงนะเออเบื้องต้นเราก็ต้องรอแบบนั้นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเข้ากิลไปสักกิลหนึ่งนะครับไปสู่อ่าไปซื้อตั๋วกาชาสักสองใบนี่นะอ่าซื้อตั๋วกาชามาแล้วก็มาเปิดสิบตั๋วก่อนอ่าสิบตั๋วเผื่อได้เลยสิบตั๋วไม่ต้องเอาอะไรเยอะ <laughs> บราวช้างนะมาหน่อยบราวช้างเออได้ไหมบราวช้างมายังไงโอ้โหมาถึงก็ทีเล็กซารี่นะฮะออกยากจริงๆนะครับลุยกันต่อครับผมบาวช้างมาหน่อยบาวช้างมายังไงออกไม่ออกปึ๊บออกเกตนะอ่ะเอาบี้ไปสามร้อยบี้ <laughs> เอาไปสามร้อยบี้ฮะช้างจะมาไหมช้าง ขอลุ้นช้างหน่อยนะ เออ นะ มา อืม ออกกำลังกาย เตี่ยวหุ้ย โอ้โห นักปล้นมูล คือเรทแปดดาวดีมาก แต่แบบตัวอะไรครับเนี่ย เนี่ย เรทแปดดาวสี่ตัว แต่แบบอะไรออกวะเนี่ย ไอเรท หนึ่งจุดห้า ผมไปไหนนะ เออ หนึ่งจุดห้าศูนย์ น่ะ เบาช้างไปไหน ฮัลโหล มาหน่อย อย่าออกยากสิ มา ปึ๊บ นาวิกโยธิน พเนจร กระบองเพชร เจ้าชายจระเข้ เทพยุทธ โอ้โห โอกาสที่เราจะได้รับบาวนักรบฝึกหัด หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ โอเค นะ ยากเหลือเกิน เอาผมเจ็บทุก ไอ ดี เหรอฮะ มาออกง่ายหน่อยก็ได้นะ เอาเจ็บทุก ไอ ดี เลยอะ ถามจริง เกินไปหรือเปล่า <laughs> เอามา เออ เจ็บทุก ไอ ดี เลย แวมไพร์ แรปเตอร์ โอ้โห ไม่เอาเบานี้ เอาเบาช้างนะฮะ วีนัสอีกแล้ว อินเดียแดง มายากล เรียบร้อยฮะ อ่ะ สามร้อย รูบี้สุดท้ายนะฮะ ก่อนที่เราจะจากลากันนะ ก่อนที่จะจากลากันก็ มา สักหน่อย ไป มาฮะ สามร้อย รูบี้สุดท้าย มา ปั๊บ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 ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ แม่มด ปึ๊บ ล็อกเก็ต ปึ๊บ อัน แอนโอ แดเนียล ทหารเจม โอ้ เรียบร้อยฮะ เจ้าแม่ อ่ะ โอเคนะครับ ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ ก็มาอัปเดตนะครับ ในส่วนของ อ่า เรียกว่าอะไรอะครับ มาอัปเดตในส่วนของภารกิจ เซเว่น Day Festival ที่ได้กบ เก้า ดาวกับ สองร้อย รูบี้นะ สำหรับ ไอ ดี ที่ อ่า ไม่ได้เล่น สามสิบ วันเข้ามานะ ก็ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ เพราะว่าผมก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะฮะ อ่า มันก็มีตรงนี้ให้เห็นเนี่ย มันขึ้น comeback ใหม่ ถ้าใครไปย้อนดูเนี่ยจะรู้ว่า เออ ผมได้ไปแล้ว แล้ว comeback มันก็นับหนึ่งใหม่ แต่ภารกิจ เซเว่น Day ไม่ติดมาด้วยนะฮะ ก็ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี สู้ๆนะฮะ ใครเป็น ไอ ดี หลักเนี่ยอยากไม่เข้าเกม สามสิบ วัน เอาภารกิจก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ